ເອີ
我这自己不干，这谁敢拿我怎么样？是吧？
ຄົນລະ 45 ຢວນເນາະ.
欢迎乘坐都市观光旅游2线，本车由
ລົດກໍຄົນລະແບບ。
五卅运动纪念碑开往五卅运动纪念碑，请各位乘客协助我们共创温馨和谐的文明车厢。车辆行驶中，请站稳扶好。为了您的安全，请系好安全带，不要将头、手伸出窗外。下一站，东方明珠广播电视塔。
ຊື້ລົດລະ 60 ຢວນເนาະ.
等车辆到站停稳后再下车。
ຊື້ໃນຄຸກລະ.
您可以在此
ນີ້ກໍບໍ່ຟ້າວລົງ ກໍຂີ່ໄປຊົມເມືອງໄປເລີຍ.
ເອີ ໄປຂີ່ຊົມເມືອງກ່ອນກໍໄດ້.
ກ່ອນນີ້ແຫຼະຝົນຕົກ.
ປ້າ ເມືອງຝຸ່ນ. ຖ້າຢູ່ໃກ້ໆນີ້ຄັກຢູ່ເນາະ ໜ້າຢູ່ອຸໂມງ ອຸໂມງ.
ມັນມາສຸດມັນຝົນ.
ເອີ
ຮ້ອນ.
ຫົນທາງກໍຕ້ອງຄັກເລີຍເນາະ ມີອຸໂມງ ມີໂຜ່ອອກມາອີກຟາກໜຶ່ງລະ.
เขตนี้เป็นเขตตัวกลางที่ว่าเนาะ ตึกใหญ่ๆ หลายๆตึก แบงค์ทาวเวอร์อะไร งามเนาะเป็นเมืองเศรษฐกิจเลยเนาะ จะเป็นอันนั้น เออ เบมานาเบ ค่าขึ้นของมันก็แพงๆ199หยวนว่าซั่นเดะ
Welcome
600,000ปลาย
Welcome เลยเกิด
แอควาเรียมอะอ๋อใกล้ๆเด้ เพราะว่าในอควาเรียม
实现温馨提示：旅游三线末班车下午4点，请注意换乘时间。We are arriving at Shanghai Oriental for Radio and TV Tower.
อ๋อแล้วก็มีคนมาขึ้น คนจะมาขึ้นเนาะ
You can 车辆行驶中，请站稳扶好。为了您的安全，请系好安全带，不要将头、手伸出窗外。下一站，金茂大厦。
เออเรียกว่าธรรมยาง
需要下车的乘客，等车辆到站停稳后再下车。
ถนนวงเวียนนะ
您可以在此站换乘旅游10线，欢迎乘坐都市观光旅游2线。您可手机扫描座椅旁太阳码，收听景点讲解。我们为您提供免费地图册，请联系工作人员领取。Welcome to the City Sightseeing Tourism Line.
ดิสนีย์
To next station is Jinmao Tower. You can transfer to City Sightseeing Tourism Line can we provide you with a free map book.
มาแล้วตัว นี้เขาย่างรอ อยู่
Please contact the staff to collect it.
มาแล้วครับ
ฮะ
ก็เดือน
ตัวนี้ เยสเยส อืม โอ้เย็นสบาย ดูรถไฟในเที่ยวอย่างจากว่า
เขาซื้อตอน10 โมงวันที่20เนาะ
ได้จินเหมาทาวเวอร์นานเลยต่อ
เรียกของเราจะดีมสำเร็จตอน10 โมงวันที่20ใช้ได้จนฮอดวันที่
ก็มาเข้าอ่ะ อันนี้ว่าจินเมาทาวเวอร์คือสูง
金茂大厦
ที่ว่าต้องเอาเกียร์ไว้ต้องเอาเกียร์ที่เก็บ
到了。您可以在此站换乘旅游10线，欢迎乘坐都市观光旅游2线。您可手机看洋码收听景点讲解，我们为您提供免费地图册，请联系工作。
ถึงแล้วนะ ขี่ขึ้นขี่ลงอยู่หั่นแหละ ขี่ขั้นไดเลื่อนนะ แล้วรถบัสนี้มาแล้ว เรียบบ่นี่ก็ คุ้นๆ น่าจะแม่นนะ แพงเนาะ คือรถดี เขตนี้คนหลาย อันนี้ไม่หยัง
东昌路码头
อ๋อเป็นท่าเรือ
到了。We are arriving at Dongchang Road Ferry Terminal.
แม่นบ่เออ มาสิลงอะไรอีกแล้ว
ก็สิกลับไปฟังเมื่อ
ลงทันเนลอีกแล้ว ที่แม่งลืมแหละ ไว้ ลงนี่ละ ลงอุโมงค์ตลอดเลย เออแถวนี้มันยู่หยวนปะ
แม่น
อ๋อเออเขาเคยมาแล้วมันก่อสร้างเลย
อีหยัง
นอตบันเบย์ เฮ้ยคักๆปางนี่มันเห็นดีกว่า มันจอดได้วะล่ะ เมืองตึกมันน่ะงามเว้ย มักตึก ย่างย่างตรงนี้ย่าง โอ้งาม เดี๋ยวยืนท่าอยู่นี่ป้า โคตรงามเลย
ที่เป็น
ก็งามขนาดเลย เจ้าเฮามาแต่ฝั่งนี้ เฮาบ่ได้ย่างมาทางนี้ เฮามาแต่นี่ ໄປລົງ. ນີ້ທຸກຄົນ ທຸກຄົນກໍຈະມາຈອດລົດໃຫ້ເນາະ.
ທ່ອງທ່ຽວແທ້ມື້ນີ້
ຈະມາຈອດລົດໃຫ້ຢູ່ນີ້ ລັອກບັນເນາະ.